สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้ต้องบอกว่ามีอะไรที่ให้ยิ้มแก้มแตกกันอย่างแน่นอนโดยเฉพาะท้ายคลิปนะจ๊ะ แต่ก่อนจะไปตรงนั้นแอดมีอะไรมาอัปเดตเกี่ยวกับสถิติ แล้วก็อะไรต่างๆที่กำลังจะปรากฏตัวของน้องลิซ่าในเวที Precious Jonas เร็วๆนี้นั่นเองด้วยนะจ๊ะ เพราะว่ายังมีบางคนมาถามแอดว่าตอนตกลงแอดเขาไม่มีการถ่ายทอดสดใช่ไหมเดี๋ยววันนี้จะมีคำตอบในคลิปนี้ทั้งหมดนะจ๊ะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มจากเรื่องแรกกันเลยดีกว่า ก็คือน้องลิซ่าของเรานั้น เป็นศิลปินฝั่งหญิงที่ไม่มี account TikTok ของตัวเองจ้า แต่แฮชแท็กที่มีคำว่าน้องลิซ่าใน TikTok มีถึง สิบสอง ล้านโพสต์แล้วแฮชแท็กที่ใช้มากที่สุดในบรรดาศิลปินหญิงทั้งหมดทั่วโลก มารักษาจุดยืนของเราและขยายช่องว่างกันเถอะ แสดงการสนับสนุนน้องลิซ่าด้วยการโพสต์การแก้ไขของคุณบน TikTok โดยใช้แฮชแท็กของน้องอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้แปล Google Translate จ้าซึ่งตรงนี้นะถ้าใครมี TikTok นะจ๊ะเวลาพิมพ์โพสต์อะไรหรือว่ามีวิดีโอน่ารักน่ารักของน้องลิซ่าเนี่ยก็แชร์ใน TikTok เยอะๆนะจะได้แฮชแท็กเป็นอันดับหนึ่งอย่างนี้ไปอีกยาวนานนะจ๊ะ ซึ่งคนที่ต่อกันมาติดๆก็คือพี่เจนนี่ พี่ซูน้องโรเซ่หรือจะเป็นแม่อารีนาแกรนเดแม่เทเลอร์สวิฟต์ก็ตามแต่นะจ๊ะ ทุกคนก็ติดสอยห้อยตามกันมาติดๆนั่นเองนะจ๊ะ แต่น้องลิซ่าของเรานั้นปัจจุบันเป็นอันดับหนึ่งที่ สิบสอง ล้านแฮชแท็กซึ่งแอดก็เป็นหนึ่งในนั้น เพราะว่าแอดก็มี account TikTok เอาไว้อัปเดตข่าวสารแบบนี้อีกช่องทางหนึ่งก็ไปตามกันได้นะจ๊ะ เอออาขายของเนียนๆไปอีก และส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะจ๊ะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็คือประเด็นที่ว่ากำหนดการในการแสดงของน้องลิซ่าแอดจะมาแถลงไขชัดเจนในคลิปนี้อีกครั้งก็แล้วกันนะครับ เมื่อทางเวที Le Gala des Prestigious เขาได้มีการออกมาบอกว่าจะไม่มีการถ่ายทอดสดนั่นเองนะจ๊ะ แต่จะมีการฉายทางช่องทีวีที่ชื่อว่า French ทู ที วี นะครับ ซึ่งเป็นช่องทีวีของทางฝรั่งเศสนั่นเอง ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม เวลา สองทุ่มสี่สิบ ณ เวลาปารีส ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมของประเทศไทยเวลาราวๆตีสองสี่สิบนาทีนั่นเองจ้า แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับคือ ที วี ไฟว์ Monday นะจ๊ะ ในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ประมาณเวลา สามทุ่มห้าสิบ เวลาปารีส แต่ตรงกับประเทศไทยใน สี่ กุมภาพันธ์ ประมาณตีสามห้าสิบนาทีไปแล้วนั่นเองนะจ๊ะ โอ้โห แหกขี้ตากันสิจ้ารออะไร <laughs> นะไม่พลาดแน่นอน แอดต้องมาอย่างแน่นอนนะเพื่อนๆก็มาแจกแจงกันในคลิปนี้เผื่อแฟนๆช่องหรือบางคนอาจจะว่าไม่ได้รู้ช่องทางอื่นแอดก็จะมาแจ้งในช่องแอดก็แล้วกันนะจ๊ะ ซึ่งจริงๆก็มีการโพสต์ไว้ในชุมชนแล้วก็ไปดูกันได้เหมือนกันนะเพื่อนๆนะเผื่อใครอยากจะจดเป็นตัวลงตัวเลขอะไรอย่างนี้เนาะส่วนคลิปสุดท้ายนะจ๊ะไม่พูดถึงไม่ได้เพราะเป็นหัวข้อที่แอดเนี่ยเอามาเป็นหน้าปกเป็นหลักเลยก็คือแอดตกใจมากที่งานแต่งงานหนึ่งนะจ๊ะอยู่ใน TikTok แล้วก็คนที่เอาคลิปมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเจอใน TikTok มาเจ้าสาวเนี่ยเป็น Blink ตัวยงเจ้าบ่าวเลยเต้นเพลง Money ของลิซ่าในงานแต่งและพี่คือแบบเป๊ะยันเพื่อนเจ้าบ่าวเขาเป็นแดนเซอร์กันหรือเปล่าเนี่ยหัวเราะใหญ่หนึ่งกลุ่มแล้วเขาบอกว่าชอบความเอวลอยความเวอร์ชัน Coachella นั่นเองนะจ๊ะซึ่งแอดก็ต้องบอกว่าเฮ้ยน่ารักมากๆพอแอดมานั่งดูชื่อในส่วนของ TikTok ด้านขวาล่างเห็นไหมเพื่อนๆก็ต้องขอบคุณเจ้าของ TikTok นี้ด้วยนะคะแล้วก็แอดเนี่ยรู้สึกคุ้นๆนะน่าจะเป็นแบบว่า TikToker ชาวไทยคนนึงหรือเปล่าหนูบรกหนูบรกเนี่ยก็ไม่มั่นใจก็ลองไปดูกันได้นะครับวิดีโอเต็มแอดอาจจะไม่ได้เอาตัวเต็มๆมาให้ดูแต่จะเอาคัดส่วนที่แบบว่าจึ้งๆของวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูเป็นเสียงอ่ะไปดูกันสักเล็กน้อยจ้า
Going on my cell, check, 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 check. Need my bank account, need my autograph.
Everyone silent.
อ๋อ เห็นไหมมันเผ็ดเข็ดฟันมากๆ ดูไปกรี๊ดไป เพราะว่าเขาตั้งใจเต้นเพื่อเจ้าสาวของเขา แต่เพลงที่เขานำมาใช้เป็น inspiration ก็คือเพลงของน้องลิซ่า คลีเอ็ดทีเดียว พอเขาเต้นตามยังไง พอใครเต้นดีๆเนี่ย ก็แซ่บได้ทุกคนจริงๆ ต้องเรียกว่าน้องลิซ่าของเราเป็น creator ตัวยงนะจ๊ะ เป็นนักคิดนักแบบประดิษฐ์นักสร้างสรรค์ให้โลกใบนี้เนี่ย มีท่าเต้นแซ่บๆ มีการแสดงที่มันอลังการต่อหัวใจของเรามากๆจริงๆ ไม่ว่าใครจะเอาไปเต้นตามก็จึ้งใจมากๆ แล้วก็โอ้โหเจ้าบ่าวนี่แบบ จัดเต็ม inner นางพญาแล้วหนึ่งกรบคงจะเลียนแบบน้องลิซ่าของเราทุกระเบียดนิ้วจริงๆ เพื่อเอาใจเจ้าสาวนะจ๊ะ แต่ก็ต้องขอบคุณที่เลือกการแสดงของน้องลิซ่ามาในวันสำคัญของชีวิตแบบนี้นั่นเองนะเพื่อนนะอ๋อทรงคุณค่าจัดจานอะถ้าเกิดน้องลิซ่าเห็นก็คงจะดีใจไม่น้อย นั่งขำตัวเองว่าเฮ้ยฉันเต้นแซ่บขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาตัวเองเต้นก็ไม่เห็นใช่ไหมมัวแต่ performance เพื่อให้ดีที่สุดเพื่อให้ Blink ที่นั่นประทับใจแล้วก็แฟนๆใหม่ๆที่ Coachella ณเวลานั้นด้วยนั่นเองจ้าเอออะก็สำหรับคลิปนี้มาฝากกันประมาณนี้เยอะๆบดๆยังไงมีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็แอดจะมาฝากกันอย่างแน่นอนเลยเลยครับ จูปุ